ขอบคุณคุณอ้นที่ออกมาแบ่งปันนะพี่น้องนะ ทำให้ยายสายตาสว่าง อีหยังคือความจริงความมืดบอดในระบบการเมืองไทยนะพี่น้องเนาะ ไปฟังเหตุผล เป็นหยังเขาเจ้าถึงบ่เลือกพิธานะพี่น้องเนาะ บ่แม่นมาตรา 112 นะพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้า
มีคนเขาพูดกันถึงว่าแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่แก้ไขมาตรา 112 จะไม่นำเรื่องนี้ออกเป็นนโยบายไปหาเสียงกับประชาชน ไม่แตะต้องมาตรา 112 เลย ไม่แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์เลย เขาว่ากันถึงว่า สว และนักการเมืองพันธุ์ไดโนเสาร์ที่อยู่ในพรรคการเมืองต่างๆ ก็จะไม่โหวตให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อยู่ดี คำพูดนี้มีความเป็นจริงแค่ไหน ผมจะเฉลยให้ฟัง คนไทยทุกคนต้องทราบก่อนนะครับ ว่าพรรคการเมืองต่างๆ นั้น มันสร้างกันมาด้วยเงิน มันทุ่มกันมาด้วยเงิน แล้วเงินนั้นเป็นเงินสีเทาทั้งสิ้น ผมเคยพูดให้ฟังไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เขาเอาเงินสีเทามาทำงาน เงินสีเทานั้นคือเงินที่เขาจะมาฟอกขาวในทางการเมือง โดยใช้เส้นทางการเมืองมาอวยประโยชน์ ให้เขาสามารถทำธุรกิจสีเทาต่อไปได้ แล้วเขาเองเมื่อกุมอำนาจรัฐอยู่ เงินสีเทาเหล่านั้น ต่อไปก็จะกลายเป็นเงินบริสุทธิ์นะครับ คนที่ทำงานสีเทาก็จะได้รับการปกป้อง และนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล ที่พรรคการเมืองและนักการเมืองรุ่นไดโนเสาร์เขาทำกันอยู่ ทำไมถนนการเมืองจึงมีคนอยากจะเข้าไปเยอะ ทำไมในถนนการเมืองจึงมีคนกระสันอยากจะทำงานตรงนี้ มันเป็นอะไรที่คนไทยไม่เข้าใจ หลายคนไม่รู้ หลายคนไม่เคยรู้เลยว่าในพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนั้นใช้เงินสำหรับทำพรรคการเมืองเท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆ เลย เอาแค่ระบบการซื้อเสียงก่อน การซื้อเสียงในที่เอาเงินไปซื้อเสียงตอนเลือกตั้ง เอาผมตีแค่หัวละ 500 นะครับ เราก็พอทราบกันดีว่าในเขตการเลือกตั้งหนึ่งๆ นั้น คะแนนจะต้อง 25,000 ถึง 30,000 กว่าๆ ถึงมีสิทธิ์จะได้เป็นผู้แทนราษฎร 30,000 เสียงคูณ 500 ตกเป็นตัวเลขกลมๆ คือ 15 ล้านบาทครับ 15 ล้านบาทต่อ 1 สส ถ้าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ต้องการ สส 30 คน เอาแค่ 30 คนก่อนนะครับ เอา 15 ล้านบาทไปคูณ 30 เขต 30 คน ตกเป็นเงิน 450 ล้านบาท นั่นแค่เฉพาะเงินซื้อเสียงเท่านั้น ทีนี้ ยังมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายอีกก็คือค่าป้าย ค่าป้ายนี่ตรงไปตรงมาเลยนะครับ ผมรู้ราคาดี มีกรอบพร้อมป้ายไวนิลนั้นนะครับ พร้อมติดตั้ง 400 ยังคือราคาอย่างถูกที่สุดแล้ว ในเขตหนึ่งๆนั้นต้องใช้ป้ายไวนิลประมาณ 1,000 แผ่น 1,000 แผ่นคูณด้วย 400 ตกเท่าไหร่ครับ 1,000 แผ่นคูณ 400 ก็คือ 400,000 ถูกไหมครับ 400,000 บวกกับ 15 ล้าน เงินซื้อเสียงต่อเขต ยังไม่นับเงินที่ต้องใช้จ้างรถโฆษณาแห่อีกนะครับ ค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าคนขับ แล้วค่าเครื่องตกแล้วคันหนึ่งคันหนึ่งอย่างต่ำที่สุดก็คือ 2,000 บาทต่อวัน ถ้าผู้สมัครคนนั้นต้องใช้รถ 5 คัน เอาแค่อย่างกลางๆนะ 5 คันสำหรับการวิ่งโฆษณาหาเสียงใน 30 วัน 30 วัน วันละ 2,000 นะครับ วันละ 2,000 2,000 5 คันก็ตกวันละหมื่น 10,000 บาทคูณ 30 วันตกเป็น 300,000 300,000 บวกกับค่าป้าย 400,000 เป็น 700,000 700,000 บวกกับ 15 ล้าน เป็น 15 ล้าน 7 แสน เกือบ 16 ล้านแล้วนะ ยังมีครับ ยังมีค่าหัวคะแนน ยังมีค่าพิมพ์นามบัตร ยังมีค่าผู้ช่วยหาเสียง ซึ่งตกแล้วกลมๆ ตัวเลขกลมๆ ผมคิดให้กลมๆเลยนะครับ เอาอย่างถูกที่สุดแล้ว ในเขตหนึ่งๆ ถ้าทำการอย่างประหยัดที่สุดแล้ว ใช้เงินประมาณ 18 ล้านบาทต่อคนต่อเขต เอา 30 เขตคูณ 18 ล้าน ตก 540 ล้านบาท จะได้สสมา 30 คน 30 คนนี้ไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ มีแต่การแต่งตัวรอเขาเชิญมาให้เป็นรัฐบาล ต้องยอมกินน้ำใต้ศอกพรรคใหญ่ ถ้าพรรคใหญ่ได้มา 100 คน 120 คน 150 คน แล้วเขาเชิญเราอีก 30 คนเข้าไปร่วมรัฐบาล เราก็จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีจาก 30 คนเนี่ย น่าจะได้ประมาณ 10 คนต่อหนึ่งรัฐมนตรีนะครับ อาจจะมีรัฐมนตรีช่วยมาอีกหนึ่งคนนะครับ อาจจะได้หกคน หกคนหรือห้าคนเป็นอย่างต่ำ ตรงนี้แหละครับ คือผลประโยชน์ที่เขากลัวพรรคก้าวไกล ทำไมถึงกลัวพรรคก้าวไกล เพราะพรรคก้าวไกลทำงานตรงเกินไป พรรคก้าวไกลมาโดยไม่ซื้อเสียง พรรคก้าวไกลทำลายระบบอุปถัมภ์ที่เขาเคยทำอย่างยับเยินไม่มีชิ้นดี เมื่อพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลไม่มีต้นทุนทางการเมือง เขาจึงกลัวคนพวกนี้เข้าไปแฉ เข้าไป ขัดขวาง เข้าไปเป็นก้างขวางคอเขา นั่นคือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ของพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องมีมาตรา 112 เลย แต่เพราะก้าวไกลเอามาตรา 112 เข้าไปเล่น เขาจึงเอามาเป็นข้ออ้าง เอามาเป็นเหตุผลในการไม่เลือกพิธา ลิ้มเจริญรัตน์